Mau tak di rumah mungkin.
อืม
Jadi tak boleh ya.
อืมมา มา อร่อยไหมคะ
Kencang ah.
อร่อยไหมคะคุณเชียน
Ah.
แม่ แม่
Si Mami,
แม
eh.
่
Si Mami me.
Kakak cuci ke?
อ่าตัวเชียกาจุจีนะ
Ha ha ha.
Oh.
Nanti kakak cuci.
Kakak cuci kita ya ni.
Ha. Tak wangi nih kendelan yang ini nih. Malam tak ada pewangi ya.
อืม แม่อร่อยไหมคะ อร่อยไหม
Where are you?
ไม่อร่อย ไม่อร่อยแล้วกินทำไม ข้าวหน่อยมิ เอาละเอาละเอาละ ปอตอง แตก อร่อยไหมคะ อ่ำ เปรี้ยว
ไม่อ้ามยาว
อร่อยไหมคะ อาเม่ อร่อยไหม อร่อยค่ะบอกดิ เอออร่อยค่ะบอกดิ
แม่
อร่อยค่ะบอกดิ
Semua eh.
อาเม่จ๋าอร่อยค่ะ เน่ เฮ้เฮ้ เออ อร่อยค่ะบอกดิ เฮ้ย อร่อยไหมคะ
Where are you?
ไม่อร่อย ไม่อร่อยแล้วกินทำไม อร่อยไหมคะ อ้าว
<laughs>